ครับเดี๋ยวผมขอตอบคอมเมนต์นี้นิดนึงนะครับต้องบอกว่าขอบคุณคอมเมนต์นี้นะครับเป็นคอมเมนต์ที่พูดตรงๆนะ อันนี้ไม่ได้พูดถึงว่าแอนตี้หรืออะไรนะเป็นคอมเมนต์ที่โดนใจผมมากเลยเพราะว่าไอ้คอมเมนต์เนี้ยผม ได้ยินมาเยอะแล้วนะข้อความพวกนี้คำพูดแบบนี้นะครับว่าถ้าเราจะไปสู่จุดหมายเนี่ยเป้าหมายเนี่ยเดินทางไปสู่เป้าหมายเนี่ยอย่าสนใจเสียงหมาเห่า นะครับผมจะบอกว่าในความคิดของผมอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะ ผมว่าเฮ้ยเราต้องสนใจนะเพราะอะไรครับเพราะว่า ไอ้การเดินทางสู่เป้าหมายเนี่ยถ้ามันมีเสียงหมาเห่าเนี่ยเราต้องเอ๊ะ นะครับมันต้องเอ๊ะจริงเพราะอะไรเพราะว่า คือ เราไม่รู้ว่าหมาเห่าเนี่ยมันเห่าเพราะอะไรมันเห่าเพราะว่าหนึ่งมันเตือนหรือเปล่าว่าทางข้างหน้าจะมีอะไรเกิดขึ้น นะครับหรือว่าบางทีเนี่ยหมาตัวนั้นเนี่ย มันมีเป็นพิษสุนัขบ้านะมันเป็นหมาบ้าเนี่ยถ้ามันมากัดคุณเนี่ยมาทำร้ายคุณเนี่ยนะครับ มันถึงกับอันตรายนะตุยเลยนะ มันเสียชีวิตได้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยเราเดินทางสู่เป้าหมายถ้ามีหมาตัวหนึ่งเนี่ยมันเห่า นะครับหรือยังไงเนี่ยคุณต้องสังเกตไม่ใช่คุณเอาแต่สุ่มสี่สุ่มห้าเดินเพราะว่า บางครั้งเนี่ยมันทำให้เราไม่ถึงจุดหมาย นะก็วกกลับเข้ามาเรื่องของเงินบุญ นะครับคืออย่างนี้นะครับ คือว่าไอ้คำพูดเนี่ยนะครับไอ้คำเขียนแบบเนี้ยระหว่างทางอย่าสนใจเสียงหมาเห่าเนี่ย ผมจะเล่าให้ฟังว่ามันมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งมาเล่าให้ผมฟังก็คือรักกับผู้ชายแต่งงานมีครอบครัว ตั้งเป้าหมายนะครับเป้าหมายวางไว้ชีวิตตอนแต่งงานกันตอนอะไรกันว่า จะให้ชีวิตประสบความสำเร็จมีลูกมีอะไรกันนะครับคือทุกคนเวลาแต่งงานเนี่ยมันก็มีเป้าหมายในชีวิตที่จะสร้างครอบครัวนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับระหว่างทางอย่าสนใจเสียงหมาเห่าเนี่ยนะครับคืออะไรผมสมมุติว่าไอ้หมาตัวนั้นน่ะมันเป็นหมาบ้านะครับมันเป็นเงินบุญที่มาหลอกลวงแล้วผู้ชายเนี่ยไปหลงตรงนั้นปรากฏว่าอะไรครับนี่ไงครับทำให้ทุกวันนี้ผู้หญิงคนนั้นต้องเลี้ยงลูกอยู่คนเดียวเป็น single mom เพราะอะไรเพราะว่าไม่สนใจเสียงหมาเห่าไงดังนั้นเนี่ยมีอะไรมันต้องเตือนกันนะครับ ระหว่างทางเนี่ยสนใจครับเสียงหมาเห่า เสียงอะไรคุณต้องสนใจไม่งั้นหนึ่ง นะ รถลาอาจจะวิ่งมา ขึ้นเลนขึ้นอะไรมาทำอันตรายกับคุณได้หรือหมาตัวนั้นอาจเป็นพิษสุนัขบ้านะครับระหว่างทาง นะครับเป้าหมายมีอยู่ต้องไปสู่เป้าหมายก็จริงแต่คุณต้องสนใจ สิ่งรอบข้างนะครับหมาเห่าก็ต้องสนนะแต่คอมเมนต์นี้คอมเมนต์ที่ดีมากนะครับเป็นคอมเมนต์ที่จริงๆนะต้องยอมรับนะครับขอบคุณมากครับสำหรับคอมเมนต์นี้นะครับระหว่างทาง อย่าสนใจเสียงหมาเห่าแต่ คุณต้องระวังถ้าหมาตัวนั้นเป็นพิษสุนัขบ้าหรือหมาตัวนั้นเข้ามาทำร้ายคุณคุณต้องระวังนะครับสนใจสักนิดนึงแต่เป้าหมายก็เดินต่อนะครับ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นี้นะครับ